ผ่านการรับรองที่ไทยแล้ว XIAOMI Mi สิบเอ็ด T Pro คาดใช้ชิป Snapdragon แปดแปดแปด อาจเปิดตัวกันยายนนี้ ล่าสุดได้มีสมาร์ทโฟนรุ่น Xiaomi Mi สิบเอ็ด T Pro ได้ผ่านการรับรองจากกสทช ที่ไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยข้อมูลจากกสทช เผยว่า Xiaomi Mi สิบเอ็ด T Pro รุ่นที่ผ่านการรับรองนั้นเป็นโมเดล สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาม เอส จี ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้ผ่านการรับรองจากทาง เอฟ ซี ซี ของสหรัฐอเมริกา และ เอส ไอ อาร์ เอ เอ็ม ของมาเลเซียไปแล้วนะครับ โดยข้อมูลที่ผ่านมาอ้างว่า Xiaomi Mi สิบเอ็ด T Series อาจจะมีด้วยกันอย่างน้อย สอง รุ่นคือ Xiaomi Mi สิบเอ็ด T และ Xiaomi Mi สิบเอ็ด T Pro ซึ่งทั้งสองรุ่นอาจอัปเกรดหน้าจอจากรุ่นก่อนหน้าที่เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี มาเป็น โอ แอล อี ดี ที่มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ในรุ่น Xiaomi Mi สิบเอ็ด T จะใช้ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity หนึ่งพันสองร้อย ส่วนรุ่น Pro จะใช้ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด พร้อมแบตเตอรี่ขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ด้วยครับ เอาละครับ คราวนี้แฟนๆ Xiaomi บ้านเราก็เก็บเงินเตรียมรอกันได้เลยนะครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ